สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พบกับ J Dang ก็อยู่ที่บ้านแหละค่ะเพราะว่า มื้อนี้แม่วัด เพิ่นเข้ามาหาเนาะ ก็สิไปพัดตามตัวเลขนำเพิ่นงวดก่อนเขาสองศูนย์ว่าซั่น ได้สองศูนย์เนาะ วันนี้ก็สิเขาออกไปถามเพิ่นให้กำลังใจ J Dang กดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะครีมหนึ่งชุดแล้วก็บำรุงสายตาค่ะ แล้วก็บำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกปวดคอปวดเข่าเนาะค่ะ ลดบวมของเกาต์ ก็สบู่ค่ะ ยังมีขายคือเก่าฝาก สั่งซื้อเนี่ยเด้อค่ะเด้อ ไปหาแม่วัดนำกันเพิ่นก็ออกมาเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขเนาะ เอ้า
ของปูนี่ได้ห้า
แอดมินเรากำลังแพ็คของนะคะเนาะ
สองศูนย์เนาะ ปูว่าเท่านี้นะ
แพ็คฮะ
ก็คือได้หาสองศูนย์อยู่วะ
เออเพิ่นมาบิณฑบาตเพิ่นบอกซั่น
เออ
มื้อขอยบ่ได้ไปบิณฑบาต ขอยไปไสมื้อนั้นน่ะ
เราอยู่กันบ่เอ้ยบ่ได้ยิน
มื้อบ่อยู่
ถ้าจะถือกับหลายเนาะ
บ่ได้ใส่บาตรมื้อนั้นบ่บ่ไปวัดวัดก็บ่ได้ไปมื้อนั้น
อืม
ไปธุระไสน้อ แม่น ซุมื้อก็ใส่อยู่เดะ แม่นเพิ่นบอกก็สิบ่ซื้อคือเก่าห้าสองศูนย์เพิ่นฝันว่า
อืม
เห็นเลขอยู่ปลายไผ่ว่าซั่นเด้ห้าสองศูนย์
อืม
ถูกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ปาด อืมเข้าล่างเข้าบนเลย
เอ้ยงวดหน้าเด้อ
ไม่ได้หลายตัวซะ
เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างห้าสองศูนย์
อ๋อข้างบนข้างล่าง
คนก็สิซื้อศูนย์ห้าตัวหลายเนาะ
อืม
ก็สห้าสอง หลาย สองศูนย์ ยำมันก็ได้ลอตเตอรี่สี่ใบ มันเหลือพอดีเนาะ แม่ค้าลอตเตอรี่มาซอยเนี่ยซั่น เห็นสองศูนย์ตรงกับเลขปู่มันก็เลยได้ ผู้เขาสิมีโชค แล้วก็ห้าสองก็ถูกสองศูนย์ก็ถูกว่ะ คือว่าได้สองศูนย์มาแต่ไสเจ้า
มันได้มาแตสโนดมื้อนี้เราเพิ่นสิไปท่านฝากเงินไปท่านน้ำเพิ่นอยู่
บ่
อาจารย์ไส้น่ะได้มา
อ๋อจานไส้วัดใด
วัด
อ๋อวัดนั่นบ่บ้านนั่นบ่อ๋อ
ข่าว
เออ
ลายหัวเถอะเด้อ
เพิ่นเอิ้นปู่อิหยังแต่กี้ปู่อั่น
สำนักสงฆ์บ่
สำนักสงฆ์เดี๋ยวนี้เอิ้นปู่หยัง
เอิ้นหยังแล้วสำนัก
ข้อยเห็นคลิปบ่าวเฒ่าว่าแม่นเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เฮ็ดเอิ้นปู่อิหยังดอก ลืมแล้วล่ะ
มีทราบบ่
บ่ชื่อนามแฝงอยู่บ่แม่นชื่ออีหลี
อืม
ปู่อิหยังดอก ใส่นามแฝง ปู่บ้านนาหรือปู่กระท่อมหรือปู่อิหยังนี่ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้บ่าวเฒ่านี่สูงวัดเด้อ
เออ เห็นลงคลิปบ่าวเฒ่าอยู่ปู่อิหยังดอก มื้อนี้ที่เพิ่นสิไป
มื้อนี้ล่ะไป
เพิ่นซื้อไว้แล้วบ่งวดนี้
มันมันซื้อแล้วสี่หก
งวดก่อนนี่เพิ่นซื้อตัวใดเกาะเพิ่นบอกตัวใด
ห้าอันสองศูนย์เนาะ
ห้าหรือแปด
ห้า
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์บัดนี้เพิ่นเลยมักแปดนำเพิ่นเลยมาเอาแปดห้าห้าแปด
อ้าว อ๋อเอาถือเบิดทั้งสองตัวตัวนี้
ทั้งสองตัวทั้งล่างทั้งบน
ห้าสองศูนย์
อืม
อืม
อันนี้แพ็คไปส่งบัด
บ่แพ็คไว้นั่นล่ะเอาโลด
สิบก้อน
มา สิบ สิบก้อนก้อนละแปดสิบบาท แม่นบ่ หรือก้อนละร้อยบ่ยี่สิบก้อนจั่งแปดสิบบาท อืม สิบก้อนก็พันหนึ่งไม่คิดค่าส่ง อืม สบู่ค่ะท่านผู้ชม ลูกค้าสั่งสบู่เข้ามา เอฟ ซี สั่งสบู่ ตัวใด
บานเขาได้มาบานมากันนั้นให้เจ็ดห้าสอง รอบก่อนมันให้ล่างให้บนเนาะศู เจ็ดศูนย์แปดเก้ามันบ่
เจ็ดศูนย์
อ่า
แปดเก้ามันออก
มันก็ออกกัน ศูนย์เก้ากับอันแปดเจ็ด
เออแปดเจ็ดอ๋อ
มันให้สี่ตัวมันให้ยังไงต้องซื้อเบิดนะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อต้องกลับอืม
อืม
วันนี้ให้ไป
บานมันให้อันเจ็ดห้าสอง
เจ็ดห้าสองรอบนี้
รอบก่อนๆมันให้เก้าศูนย์หก
รอบวังกรน่ะ เออ งวดนี้
งวดก่อนที่แรกมันให้
อ๋อ
รอบมากก็ให้สี่ตัว
ถือเบิดทุกงวด
รอบมันหนึ่งให้เจ็ดห้าสอง
อ๋อ
บานนี้มันท่านให้อัน
อ๋อ
ถ้าฟังมึง
โอ้งวดนี้บ่ทันได้ให้
พ่อกับแม่มันบ่ให้เลยมากัน
บ่ ใกล้มื้อก่อนเนาะ
ใกล้มือ
ร่างปู่อยู่นำลูกมั้งเนาะ ปู่เครียด
โอ้เทอยู่นำ
เออ
อยู่แต่น้อยๆพุ่นเด้อ
อืม บ่
อยู่แต่น้อยๆพุ่น
อืมท่าท่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
อืม
เออปู่ในร่างเด็กเนาะ เพราะเครียดให้พ่อแม่เครียดให้พ่อแม่เป็นหยัง
อยู่มาแต่โดนแล้ว ว่าตี
โอ้พ่อแม่ตีเพิ่นอุ๊ยเด็ก
อีน้อมกูบ่ให้มึงเด้อบาทนี่ว่าซั่นกูบ่บอกเลขมึงบาทนี่ว่าซั่นมึงบ่ได้นำกูดอกว่าซั่น
เด็กประเภทนี้ตีบ่ได้เดะ อุ๊ย
ยายวัดว่าอยู่มึงแต่งขันคารวะเพิ่นเด้อว่าซั่น
อืม
ไปเขียนให้โลดให้ให้อีนางอันนี้ไปเขียนให้โลด
ตีบ่ได้เดะ อ๋อ เอาให้ผู้ใหม่ไปขอ
ไม่ไปขอ
ให้ผู้ใหม่ไปขอ
รอหันก็บ่ให้ให้แต่เฉพาะ
บ่
นางนี่
อ๋อแม่นบ่
อืม
ป๊าดเอาเอาเอา
ถ้าฟังถ้าฟังนำเขานี่
ถ้าฟังเอามาหมุนเอาเนาะ
หมุนเอา
งวดอันศูนย์เก้ากับแปดเจ็ดถูกทั้งหมดทั้งล่างมาหมุน
อืม
ป๊าดหมุนปานเลขลาวเนาะ
อืม
เลขลาวก็ได้มาสี่ตัวก็หมุนเอา บัดนี้ปู่เพิ่นให้ตัวใดบัดนี้ปู่
ปู่นั่นสี่หกเขียนสี่หกเก้าสอง
วันนี้นะ วันนี้นะ สี่หกเก้าสองค่ะท่านผู้ชม
นั่นถือเทิงปู่ย่า แล้วก็อาจารย์ไส้พระนั่นเพิ่นถือเบิด
อืมวันหนึ่งนั่น
บางหนึ่งค่ะ
เจ็ดห้าศูนย์ โอ้แปดห้า แปดแปดแปดสองศูนย์กับห้าสองศูนย์
นั่นน่ะ
อ๋อ
แปดสองศูนย์กับห้าสองศูนย์
บ่ เข้าเบิดแต่งวดนี้บ่ทันประชุมกันบ่
ยังว่าเพิ่นซื้อแล้วเมื่อวาน
บ่ปูเทิงปู่ย่าเทิงปู่ชายบ่
ปู่ไส้
สี่หก
หลวงพ่อดี
สี่หกมันบ่
ซื้อเบิดแล้ว
เลขอาจารย์แสงถูกบ่งั้น
อาจารย์แสงเพิ่นได้เท่าใดนะ เพิ่นได้เท่าใดล่ะ เก้า เก้าสาม เก้าสองเก้าหนึ่งเพิ่นได้
อืมอ๋อ
สามตัว
อืมบ่ถูกเนาะ
มาเถอะ
ถูกแต่ปู่ชายกับปู่ย่า สี่หก
อาจารย์อาจารย์มา หนึ่งหาหาอาจารย์มา
บ่
มันมาออกสองหา
โอ้ เกือบถูก วันนี้สี่หก กับเก้าสองเนาะ
น่าสิว่าสองหาหาสองเนาะหาหาเป็นไหนมา
เอางวดนี้สี่หกกับเก้าสองค่ะท่านผู้ชม
ตัวเดียว
เนาะเพิ่นซื้อสองคู่นี้เห็นบ่
ลองดู
มื้อนี้เพิ่นสิไปคำชะโนด
มันเพิ่นสิไปเพิ่นสิเป็นจั่งใดสิแม่นไหมบ่
เพิ่นไปขอเลขบ่ ขอบารมี
เพิ่นก็สิเพิ่นก็ขอบารมีขอเลขขอหยังของเพิ่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นมีแนวไปอยู่เนาะ
นี่นะไป
ขอบารมีปู่
ก็ฝากพระอยู่หันเพิ่นก็ฝากกันไปท่านนำ
บ่
ไปท่าน
อืม
บ่ตายย้อนปู่ศรีสุโธนี่ละเฮาว่าซั่นเอาท่านนำปู่ในอันท่านท่านก็แตกกันยาวๆท่าน
อืม อืม บ่ได้ไปโดนแล้วเดะ ส่วนเดือนสกาวไปจักมื้อบ่ห
ไปนั่น
บ่ได้ไปโดนแล้ว ข้อยกับนาคบ่ใครเข้ากันปานใด <laughs> ถ้าขอนำปู่นาคบ่ได้จักเที่ยต้องเอาเดือนขอ
อืม ยายเดียนแล้วพญานาคเนาะ
อืม ข้อยกับนาคบ่เข้ากันวะ แต่ก็สายนาคอยู่แต่ว่าบ่มีโชคต่อทางนั้น ต้อง ชวนเดือนไปขอ เอาค่ะท่านผู้ชมสั่งซื้อครีมมาได้บำรุงสายตาโทรหาแอดมิน ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สอง ห้า หก แปด รับสายส่งของทุกวันนะคะบ่ได้ค้างได้ค่าเด้อ มีหน่อยส่งหน่อยมีหลายส่งหลายนะคะแต่ละมือ ค่ะ แต่ละวันครีมใกล้สิเบิดไปครีมเฮาชุดนี้ ก็สิได้สั่งมาเพิ่มเด้นี่ไวๆนี่ เลขบ่ถูกลดราคาจะเป็นหยัง <laughs> มันสิได้ขายบ่ลดราคานะ อันได้ขายมื้อละห้าสิบมื้อละร้อยชุดนะ ออกไวๆ ลดราคาเป็นหยัง ลดราคาเป็นหยังสิออกไว ลดราคาคลิปนี้คลิปเดียว
จังสันเด้อแม่แดง
เออเออไปแล้วไปโชคดี
โชคดีเด้อ นาน
สี่หกกับเก้าสองเนาะ
นี่หกเก้าสอง
เพิ่นซื้อไว้แล้วค่ะท่านผู้ชมเอาปู ปู ที่เพิ่นเคยให้เลขแหละปูสำนักสงฆ์ปูทรายปูสองสามปู เก่งใส่กันซื้อน้ำกัน เข้าตลอด งวดก่อนกับแปด สองศูนย์กับห้าสองศูนย์
แต่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเพิ่นนั่น กลับอัน
ฮะ
เก้าสี่สี่เก้าอยู่เพิ่นว่าหกจันมันอัน
บ่อ๋อ เก้าสี่นำ อืมเก้าสี่สี่หกเอาเจ๊แดงเขียนขึ้นหน้าจอให้ค่ะท่านผู้ชม เอาครีมเฮาลดราคาลงไปยัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ก็บ่ได้ลดหลายดอกเนาะลดห้าสิบบาท บ่ได้ค่าสิบบาทนึงก็เป็นค่าส่งเฮาซะเนาะแม่นบ่ล่ะเฮาก็บ่ได้อิหยัง ลดลดบ่ถูกเลข
รถรถแบบบ่ถึงเลยวะ
<laughs> ประกาศลดได้นี่ลด ลดราคา
รถวันมื้อใดว่าไป
คลิปนี่ละ
คลิปนี้เห็นว่าผู้ใดคลิปนี้ท่วงมาแล้วผู้ใดท่วงก็ได้
เออผู้ใดเจอคลิปนี้เออ
อ่าผู้ใดท่วงก็
ใครเจอคลิปนี้โทรมาเลย
ทวงเลย
ใครบ่เจอคลิปนี้บ่ได้ เนาะบ่เจอคลิปนี้ก็สิบ่ฮู้เด้ว่าเฮาลดนะ ถ้าใครเจอคลิปนี้มาเลยค่ะ ลดพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ในฐานะที่บ่ถูกเลขนะคะ เอาท่านผู้ชมโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ